โดยทางสปสชนะคะ กระทรวงสาธารณสุขได้มีการเชิญนะคะ ผู้ที่สนใจหรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ เกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่นะคะ มารับวัคซีนฟรีนะคะ เลยเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ ทุกสถานพยาบาลทั่วประเทศค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ค่ะ ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าทางรัฐบาลโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสปสชกระทรวงสาธารณสุขได้มีการดำเนินการจัดเตรียมวัคซีนเพื่อป้องกันสายพันธุ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามการประกาศขององค์การอนามัยโลก โดยจะเตรียมวัคซีนรองรับอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น ล้านโดสนะคะ กระจายหน่วยบริการให้บริการฉีดกลุ่มเป้าหมาย ระบุเป็นวัคซีนป้องกัน สาม สายพันธุ์ด้วยกันก็คือสายพันธุ์ A นะคะ เอช วัน เอ็น วัน มีสายพันธุ์ A เอช สาม เอ็น สอง นะคะ แล้วก็มีสายพันธุ์ B วิกตอเรียนะคะ ที่มีประสิทธิผลและก็มีความปลอดภัยสูงอีกด้วยค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ทางสปสช.ก็กำหนดเป้าหมายเพื่อฉีดให้กับประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยง อันนี้บอกว่าฟรีนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ที่แนะนำก็คือ สิบสองถึงยี่สิบ สัปดาห์ สามารถให้ได้ตลอดการตั้งครรภ์นะคะ แต่ก็เป็นทำลายช่วงนี้เดี๋ยวคุณหมอจะแนะนำนะคะ เวลาคุณแม่ไปฝากครรภ์ สอง คือเด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปีค่ะ สาม ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรคโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย เบาหวาน และผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับเคมีบำบัดค่ะ สี่ คือผู้สูงอายุ อายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ห้า ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ หก โรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ คือโรคอ้วนนะคะ น้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมนั่นเอง โรคไข้หวัดใหญ่นะที่คุณผู้ชมรู้จักนะคะ ทั่วๆไปคือแต่ละปีเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์แบบนี้โครงการที่ออกมาประชาสัมพันธ์ให้
ค่ะ
เจ็ด กลุ่มเสี่ยงไป คือใครไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงก็จริงๆแล้วก็อยากให้ฉีดนะคะ เพราะว่าเวลาเราได้ยินว่าบางคนเนี่ยเป็นอาการหนักเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าอาการของไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดามันยังไง
อืม
วันนี้มีมาบอกด้วยนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่ในคนทั่วไปมักจะมีอาการไม่รุนแรงก็จริงค่ะ แต่ก็บางคนก็มีไข้สูงนะคะ มีน้ำมูก ไอเจ็บคอ ปวดศีรษะอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบ โดยอาการต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นและหายได้เอง แต่ในกรณีที่เป็นประชาชนใน เจ็ด กลุ่มเสี่ยงที่บอกไปช่วงต้นนะคะ อาจเกิดอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงและเสียชีวิตได้ อันนี้แหละค่ะ ทางสปสช.ก็เลยรณรงค์ให้ เจ็ด กลุ่มเสี่ยงนั้นไปฉีด ซึ่งเป็นการฉีดฟรี ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมควบคุมโรคยังได้คาดการณ์นะคะว่าสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่จะมีแนวโน้มพบผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้น เป็นผลมาจากนี่แหละค่ะ สภาวะอากาศที่เปลี่ยนไปนะคะ เราจะเห็นว่าช่วงนี้มีข่าวหลายสื่อเลยนำเสนอว่าไข้หวัดใหญ่ก็เยอะโควิดก็เริ่มมา
ค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงไทำลายที่เปิดเทอมด้วยนะคะ
อืม ถูกต้องค่ะ
ดังนั้นรัฐบาลก็ขอให้ประชาชนทั้ง เจ็ด กลุ่มเสี่ยงนี้ รีบเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่โดยเร็ว ไม่เสียค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกค่ะ เจ็ด กลุ่มเสี่ยงเช็คตัวเองฟรีค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่ได้มีการไปรับวัคซีนแล้วนะคะ หรือว่ายังไม่ไปรับหรือว่าเออถ้าเกิดฉันไปรับแล้วอาจจะเกิดเรื่องของเอฟเฟกต์ตามมาเหมือนการฉีดวัคซีนโควิดไหมเพราะว่าหลายๆคนเป็นนะคะ
อืม
ซึ่งอาการข้างเคียงในการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ โดยผู้ที่รับวัคซีนอาจจะมีอาการบวมแดงบริเวณที่ฉีดนิดหน่อย
อ่า
หรือว่าจะมีไข้หรือปวดเมื่อย โดยมักจะมีอาการเริ่มต้นนะคะ ไม่นานหลังฉีดวัคซีนไปแล้ว แล้วก็จะหายเป็นปกติได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
อืม
ส่วนการแพ้นะคะถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะคะ
ค่ะ
ส่วนหากจะเกิดขึ้นก็ปรากฏภายใน สองถึงสาม นาทีถึง สอง ชั่วโมง หลังฉีดเท่านั้น
อืม
โดยอาการก็คืออาจจะหายใจไม่สะดวก เสียงแหบ หายใจมีเสียงดัง มีลมพิษซีดขาวอ่อนเพลีย หัวใจเต้นเร็วนะคะ หรือว่าเวียนศีรษะ หากพบอาการนี้อาจจะต้องรีบไปหาแพทย์ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการแพ้วัคซีนหรือเปล่า
ค่ะ
ตรงนี้ต้องรีบไปตรวจนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งประชาชนก็สามารถเข้ารับบริการหรือว่าติดต่อขอรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้ที่หน่วยบริการในระบบบัตรทองทุกแห่งนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือที่เรารู้จักก็คือรพสตค่ะ นอกจากนี้ศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่กทมแต่ละศูนย์นะคะ สามารถเข้าไปสอบถามได้คลินิกชุมชนอบอุ่นที่เข้าร่วมโครงการก็ได้เช่นเดียวกัน สถานพยาบาลตามสิทธิ์ที่คุณผู้ชมไปรักษาตัวเป็นประจำอย่างเช่นผู้ประกันตนนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา
ค่ะ
สามสามสามเก้า นะคะ อันนี้ก็คือสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ที่โรงพยาบาลที่คุณผู้ชมมีสิทธิ์อย่างที่บอกไป
อืม
เวลาพาคุณพ่อหรือว่าคนที่รู้จักไปถ้าอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยพยาบาลก็จะถามเลยว่าปีนี้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือยังนะคะถ้าเป็นสิทธิ์โรงพยาบาลที่คุณผู้ชมเลือกไว้
ค่ะ
สามสามสามเก้า เนี่ยก็ใช้ตามนั้นได้ แต่มาตรา สี่สิบ เนี่ยใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะจะได้ไม่ต้องสับสนกันรวมถึงหลายคนก็ไปเช็ครายชื่อได้นะคะ
ค่ะ
หน่วยบริการที่เข้าร่วมบริการเข้าไปได้ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังคุณผู้ชมยังอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ยังไม่ลบทิ้งใช่ไหม เข้าไปเช็คได้ค่ะ ในเมนูกระเป๋าสุขภาพ หรือง่ายๆเลยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช.จำแม่นใช่ไหมคะ ตั้งแต่ช่วงโควิดมา หนึ่งสามสามศูนย์ ค่ะโทรไปได้
อืม
หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนบอกว่าอยากให้อำนวยความสะดวกในเรื่องของการโทรนัดหมาย จริงๆถ้าคุณผู้ชมสอบถามเสร็จแล้วก็จะได้วางแผนในการเดินทาง
ใช่ค่ะ
คือเอาให้ตรงเวลาที่คุณผู้ชมไป บางทีเวลาเราไปโรงพยาบาลมันน่าเบื่อจริงเรื่องของความแออัดก็คือถ้าคุณผู้ชมวางแผนไว้อาไปฉีดวัคซีนนะ
อืม
และที่สำคัญบางหน่วยเขาจะมีการจัดช่วงไว้
ค่ะ
อย่างผู้สูงอายุ บางตำบลเขาจะบอกเลยนะ ประชาสัมพันธ์ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์บอกลูกบ้านเลย ว่ามีผู้สูงอายุผ่านอสมมานะว่าช่วงนี้ตำบลนี้เขาจะจัดฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ค่ะ อืม
ก็โรงพยาบาลนี้ก็จะนัดไปเพื่ออะไรเพื่อจะได้บริหารจัดการได้ และที่สำคัญจะได้ครอบคลุมในกลุ่ม อย่างที่บอก เจ็ด กลุ่มเสี่ยงใช่ไหมแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
คือทุกวันนี้อสมถือเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญเลยในการที่ส่งเสริมสุขภาพในชุมชน เพราะว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาที่อุบลราชธานีเมื่อวานนี้เนาะวันก่อนนู้นนะก็ได้พูดถึงเรื่องนี้แหละค่ะว่าอสมถือว่าเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ ใช่